ฝนเพิ่งจะหยุดตกอากาศดีจังเลยสบายสบาย สวัสดีครับฝนฟ้าอากาศกับนันทิพัฒน์ โปธาปันนะครับโอ้หยุดเสาร์อาทิตย์ก็เลยหนีมาสัมผัสลมหนาวตอนนี้เนี่ยอากาศกำลังดีเย็นสบายอยู่มาแป๊บหนึ่งเริ่มติดใจแล้วนะครับนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะลางานต่ออีกสักวันหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยววันอังคารเนี่ยก็เป็นวันหยุดอีกแล้วก็จะได้หยุดต่อกันยาวสี่วันเลยอยู่สัมผัสลมหนาวที่นี่แหละช่วงนี้อากาศกำลังดีเพราะว่ามีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับแผ่มาปกคลุมพื้นที่ภาคอีสานและทะเลจีนใต้ส่งผลให้มีลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมไทยตอนบนด้วยนะครับทำให้ช่วงนี้นอกจากอากาศจะเย็นลงแล้วนะครับก็จะยังมีฝนตกได้เล็กน้อยในบางพื้นที่ส่วนพื้นที่ภาคใต้ช่วงนี้ต้องระวังฝนตกหนักในหลายจังหวัดเลยนะครับพรุ่งนี้เนี่ยว่าจะลาต่ออีกสักวันหนึ่งเพราะฉะนั้นไปดูดีกว่าอากาศแต่ละพื้นที่พรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเริ่มกันทางพื้นที่ภาคเหนือเลยนะครับพรุ่งนี้เนี่ยภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยแล้วก็มีฝนเล็กน้อยเช่นกันอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศาภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและมีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศายอดภูอากาศหนาวต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาภาคกลางมีลมแรงและมีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาภาคตะวันออกมีลมแรงและมีฝนตก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรลงไปทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีโอกาสเจอฝนตกหนักได้เกือบทุกจังหวัดทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนฝั่งอันดามันมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีโอกาสตกได้ทุกจังหวัดทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีลมแรงและมีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาครับ อุ้ยโทรศัพท์สั่นใครโทรมาเนี่ย โอ้ยเบอร์ก็คุ้นชื่อก็คุ้นหัวหน้าโทรมาครับ ฮัลโหลครับหัวหน้าครับอะไรนะครับพรุ่งนี้มีประชุมคือพรุ่งนี้ว่าจะจะฮัลโหลครับหัวหน้า พรุ่งนี้ว่าจะลาไม่ทันได้บอกเลยหัวหน้าบอกว่าให้กลับไปประชุมแย่แล้วและตอนนี้ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่เลยทำยังไงจะกลับไปทันพรุ่งนี้เช้าขอตัวก่อนนะครับไม่ไหวแล้วไม่งั้นไม่ทันแน่ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ อุตส่าห์อยากอยู่ต่อ bye bye นะเจ้าธรรมชาติที่แสนสวยข้าจะกลับกรุงเทพแล้ว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ